เด็กที่ไหนเขานอนหม่ำนมกันแบบนี้มั้งเนี่ยฮะ เด็กที่ไหนนอนหม่ำนมกันแบบนี้เปลี่ยนท่าหม่ำแล้วเหรอ เหรอครับ ทำไม นอนกินแบบเดิมเบื่อแล้วไง หืมไหนดูหน้าหน่อยสิ กินได้ยังไงอ่ะฮะ นอนคว่ำหน้า ฮะนอนคว่ำหน้ามันกินได้ไงเนี่ย อ๋อตะแคงนิดนึงเหรอ โอ้ยเด็กอะไรเนี่ย ฮะ โอ้ยนอนหม่ำยังไงเนี่ย หือ อร่อยดีเหรอนอนหม่ำท่านี้มันได้กินไหมน่ะ ฮะ ฮะ ทำไมถ่ายวิดีโอหน่อยสิ เออเอาไว้ให้คนอื่นดู เด็กอะไรมากินนมแบบนี้นี่ เออ นี่อะไร หรือทำไมอ่ะ น้องไม่นอนกินนมดีๆเอานอนนอนนอนหม่ำดีๆไป นอนหม่ำดีๆไปนอนนอน ฮะ นอนหม่ำดีๆไป
ไม่เท่ไม่เท่ไม่ใช่เด็กแมน
นานตกเลย ตกเลย ตกเลยมานอนกินดีๆมา มานอนหม่ำดีๆมา
ถ้าบอกโตแล้วแมนบอมาลูก
นอนหม่ำดีๆนอนหม่ำดีๆนอนนอน นอนดีๆนอนพลิก พลิกดีๆดิพลิกตัวดีๆ คนหรือหมาหนีนอนกินท่านี้ หมาบ๊อกๆแน่เลยพ่อว่า
มีใครก็นอนกินท่านี้ให้ดูน้อง
นอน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 หม่ำไปนอนหม่ำไป นอนดีๆไป นอนหม่ำดีๆนะ เอ้าไปไหนอีกแล้วอ่ะ ฮะ นอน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 ครับเก่งจังเลยดั่งดั๊งเก่งจังเลย นอนหม่ำกินนมก็เป็น นอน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  นอนนอนนะนอนนอนนะนอนนอนหม่ำนะ นอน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 หม่ำนมเลย เอ๊ะอะไร นอนนอนหม่ำนมเลยนะ นอนนอนหม่ำเลย
นั่งนานทำงานนั่งนาน
อุ้ย ผ้าปิดหน้าด้วยเขินเหรอ เขินกล้องเหรอ เก่งจังเลยนอนหม่ำท่านี้เก่งจังเลย